โอ้ตีเส้นขึ้นครับตีเส้นขึ้นทองภักดี
การเดินทาง
สุดยอดของการเดินทางนะครับ
กับระบบการเข้าไปที่ว่าเขารุนแรงเรื่องจริงเลย เขารุนแรงเพราะว่าไฟออกจากฐานออกจัดๆ เออละเลขสี่ร้อยนะครับกับผมนั้นที่เป้าหมายครับเพราะว่าหมวกอยู่ของที่หา โอ้โหเบาเบา
ทองภักดีนะครับบนฐาน โอ้ยรถไถก็เลยมายังมายามนี่บัดนี้เนาะ โอ้ตีเส้นขึ้นครับตีเส้นขึ้นทองภักดี
การเดินทาง
สุดยอดของการเดินทางนะครับ แห้งดีน้ำหนักดีสปีดตัวดี
กับไม่ออกจากฐานหมุนรอบจัดมากมาก ลา หมุนรอบจัดมากมากนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
สี่สิบ สี่สิบเจ็ด
ข้อบ่ออกจาก ควันนะครับข้ออยู่นี่ข้อบ่อยากเดินไปได้นะครับท้องมือนี้ เบิ่งว่าจะเบาได้หรือบ่นะครับ
หาสี่ กับระบบการเข้าไปที่ว่าเขารุนแรงเรื่องจริงเลย เขารุนแรงเพราะว่าไฟออกจากฐานออกจัดจัด ลางในสะอาดเออละเลขสี่ร้อยนะครับกับผมนั้นที่เป้าหมายครับเพราะว่าหมวกอยู่ของที่หา เก้าสิบคะแนนผ่านไปจากหนุมานอีก
ตอนนี้องศาแงนข้อตั้งนะครับทองภักดี บนอยู่ในกลุ่มควันตัวเองนะครับ
เลขศูนย์ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไป เพราะว่า อยู่ตรงตรง ฟังคะแนนฟังการบรรยายได้พอ
ตรงๆนะครับตรงๆทองภักดี
ร้อย ห้าสิบคะแนนผ่านไป
หมุนท่องเข็มนาฬิกาเบาๆนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ แปดสิบห้าแปดสิบหกองศาเนี่ยนะครับ จากองศากล่องตอนนี้ บั้งไฟนี่อยาก หมุนแล้วก็ ไปตามลมไปทางซ้ายของกล้องนะครับ
ทิศทางดีองศาเกี่ยว
น้ำหนักนี่เบานะครับ บินได้สูงแต่ว่าเสียดายข้อโบเบนออกนะครับ
ต่างคนต่างรุ่นรุ่นละที่ไฟมัน ครับ
หมวกนี่เก่าสิบห้านะครับ
รอยเก้าสีผ่าน มันจะมี
โอโม่หรือเปล่า
จังหวะ ในกลุ่มควันนะครับด้านซ้าย จะไม่เคลื่อนตัวออกซ้ายดีนะเด้ออย่าออกซ้ายตลอดนะครับ
ออกซ้ายเรื่อยๆนะครับไปทางด้านซ้ายของกล้องนะครับทองภักดี
ไป ขอบคุณครับน้ำแดง
เป็นองศาตรงๆนะครับ
นอนเป่าครับ
วนขยับไปซ้ายเรื่อยๆนะครับ เป็นองศาแหงนข้อตั้งนะครับ
เบาเบา มาหน่อยฟังเลยที่ตาม สองร้อยสี่สิบผ่าน
สองร้อยสี่สิบผ่านแล้วนะครับ
วัดระยะได้ครับจากมาสองร้อยหกสิบถึงจะเปิดหมอกได้นะครับ การนี้ผ่าจากป่าแม่น้ำ
ทองภักดี
เดี๋ยวไป
จากบ้านน้องแอลมองนะครับพ้นเมืองหน่อย
โอ้ย สร้างไปครับ
หัวตะพานอำนาจเจริญนะครับ
ก่อน
ทองภักดี
ปลาใหญ่ดึงลงไปปลากระเดินนี่ คุณละคนแถวแรกคนแถวแรก
เจ้าของสถิติโลกนะครับห้าร้อยสิบห้าวินะครับทองภักดี
สองร้อยแปดสิบผ่าน นี่เด็กวันเด็กวัดจารย์ตรงป่า
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบองศานะครับแต่ว่ามันเป็นบังไฟมันตรงๆนะพี่น้อง บังไฟมันลงไกลนะครับ ทองภักดี สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับ
ของฝากจากชาติการด้าน เบา แรง
เบารุนแรงแล้วนะครับตั้งฝุ่นแต่ว่าตั้งนี้ เบิ่งด้วยตาเปล่าบ่ออกนะครับเพราะว่าต้องเบิ่งในกล้องตลอดนะครับ
สังวาสเชียง
ตาเปล่าเห็นบ่
แหลม
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ เป็นบั้งไฟที่ตกใกล้ๆนะครับตกบ่ไกลนะพี่น้อง ทองภักดีนะครับ
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบแล้วน่าจะเปิดหมวกได้นะครับ
สี่ร้อยเท่าไหร่ อ่ะให้ผมฟังเด้อ อยู่ประมาณ
สี่ร้อยยี่สิบ
เจ็ดนะ เปิดฟังเด้อ สี่ร้อยสิบเก้า
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศานะครับ ทองภักดี โอ้เขาอิตาเลียนตัวเนาะบังไฟเนี่ย
ด้านซ้าย พระอาทิตย์ไป
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบองศานะครับ ทองภักดีนะครับสุดยอดเอออายัน เสียดายข้อเบียนออกนะครับอายัน คันข้อเบียนออกจะได้หลายกว่านี้นะครับ
สี่ร้อย อ่ะไปฟังใหม่เลย ไปว่า
ต่ำลงมาแล้วนะครับ ไปใหม่แล้ว
แน่นอน
หลับโฮมแล้วนะครับ
ตามมา ตึง สี่ร้อยยี่สิบห้า
สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับทองภักดีสุดยอดนะครับ ยินดีด้วยเด้ออายันไอแสงเดือนยินดีน้ำครับ